สวัสดีครับกลับมาพบกับ พี ดับเบิลยู เอฟ Channel อีกครั้งนะครับผมพบกันในเกม BlackCloverMobile อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเพื่อนๆไปดู สอง ตัวละครใหม่กันนะครับ ก็คือยูโนแดงแล้วก็แลงกิสเขียวนะครับ ว่า skill จะเป็นไงบ้างการ์ดทำอะไรได้ น่าเปิดหรือว่าข้ามดี ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกัน แล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมผมแนะนำเลยเป็นร้าน Junebiko Shop นะครับผม ร้านนี้เปิดมาแล้วกว่า สี่ ปี แล้วก็เติมถูกเติมไวไม่มี refund แน่นอนครับ ปลอดภัย ถ้าใครสนใจที่จะเติมเกมอย่าลืมนะครับ Junebiko Shop ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมสามารถทักไปที่ Facebook หรือ ไลน์ ได้เลยนะฮะ ขอฝากกันไว้ด้วยนะฮะ Junebiko Shop ครับผม เอาล่ะครับมาถึงตัวละครใหม่ตัวแรกของเรา นั่นก็คือ แลนคิสโบส นะครับผม ตัวละครนี้เป็น Attacker สายสีเขียวนะครับ ที่เข้ามาใหม่คู่กับยูโน่แดงนะฮะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า skill เขามีอะไรได้นะครับผม เอาล่ะ skill เสริมเมื่อสองดาวนะครับ ตัวนี้เมื่อสองดาว ทุกครั้งที่เริ่ม turn คุณจะได้ mana เพิ่มสอง เอาง่ายๆทุกครั้งที่ตัวนี้ออก action mana จะเพิ่มสองทันทีนะครับคือ mana เด้งไวมากนะฮะสำหรับ แลนกิสโบส นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ ulti ได้บ่อยมากนะครับ เพราะมัน skill เขามีดูด mana ด้วย เดี๋ยวเราไปดูต่อกัน เอาล่ะ แอล อาร์ เป็นอมตะเหมือนลิสเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ต่อไปเป็นตีเดี่ยวครับ ตีเดี่ยวยิงออกไปมีโอกาสเพิ่ม mana หนึ่งนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อัพไปก็แค่เพิ่ม damage นะครับผม skill ถัดไปความภาคภูมิใจของตระกูลโบน ก็คือ skill นี้จะดูด mana เพื่อนสองหรือดูด mana ตัวเองก็ได้นะ skill นี้ถ้าดูด mana ตัวเองก็คือคุณจะไม่ได้อะไรได้แค่ buff speed อย่างเดียวนะฮะ แถมมีโอกาสลดการฟื้นฟู mana ลดพลังฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับหนึ่งก็คือทำให้เพื่อนติด debuff หรือตัวเองติด debuff โดน heal เบาลงนะครับผมนะสำหรับ skill นี้แต่ถ้าคุณอัพเต็มแล้ว passive นี้จะยังไม่หายไปแต่ว่าโอกาสติดจะต่ำมากๆนะครับ แทบจะไม่มีเลยดีกว่านะฮะ เอาละถัดไปเป็น skill ถ้าไม่ตายยิงออกไปใส่ skill หมู่ใส่ศัตรูปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตตรงนี้คืออะไร ปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตก็คือปิดกั้นการเด้งเลือดก็คือการเด้งเลือดของชามี่ที่มันอ่า tick ทุก turn ที่ออก action ของชามี่ที่เด้งทีละสามพัน สามพันเรื่อยๆนั่นแหละ ในตัวนี้นะปิดกั้นการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็มอบ buff ตีชนะทางให้กับเพื่อนๆ เอาไปเล่นกับทีมเขียวเก่งมากนะครับสำหรับโบสนะ ต่อไป skill ลดการฟื้นฟูที่ได้รับก็คือมันปิดเด้งเลือดก็จริงแต่ว่าถ้าคุณใช้การ heal แบบใหญ่ๆอย่างเช่นของมิโมซ่าอะไรพวกนี้มันก็ยัง heal ขึ้นอยู่นะครับผม นะ ซึ่งตัวนี้เอาไว้เคาน์เตอร์ชามี่ฟ้านั่นเองนะฮะสำหรับ ใครที่ อยากใช้เคาน์เตอร์ชามี่ฟ้าหรือรำคาญตัวนี้เคาน์เตอร์ได้นะฮะ ต่อไปมอบผล ปิดกั้น debuff ให้กับตนเอง ก็อารมณ์ว่าจะทำให้ตัวเองไม่โดน debuff นะครับ แต่ได้แค่ตัวเองคนเดียวนะ ต่อไป skill ประสานลบ barrier ออกครับผม แค่นั้นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแลนการ์ดแลนกิสการ์ดประจำตัวเขาทำอะไรได้นะฮะ ก่อนจะไปดูตัวอย่าง skill นะครับผม เอาล่ะครับสำหรับแลนกิสโบน ของเขาทำอะไรได้ การ์ดนี้จากดูด mana ของเพื่อนสองหน่วยจะเราได้ mana สองหน่วยจะเป็นสามหน่วยนะครับ ก็คือ skill เนี้ยสามารถดูด mana ตัวเองได้ ดูดไปสองคุณจะได้คืนมาหนึ่ง ได้คืนมาสามซึ่งคุณได้กำไรหนึ่งแน่นอน แต่สามารถดูด mana เพื่อนๆจากสองคุณจะได้สามก็คือ คุณใช้ท่าไม้ตายไปปุ๊บพอถึง turn คุณคุณเด้งสองเด้งสองแล้วคุณดูดเข้ามาอีก คุณได้ mana เจ็ดคุณอาจจะใช้ท่าไม้ตายต่อได้เลยก็ได้นะครับ เบิร์นท่าไม้ตายสองทีได้เลย ถ้าวนเข้า turn คุณทันนะ เอาล่ะ ส่วน ข้างล่าง buff ที่เอาไปใส่ใครก็ได้นะ อันนี้ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะปิดกั้นการฟื้นฟูอยู่ นะครับ คุณจะตีชนะธาตุ แรงขึ้น เป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงมากๆนะครับ แต่คุณต้องปิดกั้นการฟื้นฟูได้ก่อน ตัวที่ปิดกั้นการฟื้นฟูได้ตอนนี้จะมีน้อยมากๆนะครับ ซึ่งตัวมันเองปิดกั้นได้นะฮะ สำหรับแลนกิสนะ แต่ถ้าถามผมว่ามันมีตัวไหนปิดได้ อ่า ผมตอบยากเพราะแทบจะไม่มีเลยนะฮะ ตัวนี้สามารถนำไปเล่นคู่กับลิสไลอาได้เช่นกันนะฮะ ถ้าใครอยากจะเล่นนะ สามารถนำไปเล่นได้ครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง skill กันดีกว่าว่าทำอะไรได้นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง skill ของแลนกิสกันก่อนว่าทำอะไรได้นะฮะ ตีไปปุ๊บ อ่ะ ไม่มีอะไรเห็นไหม แค่เพิ่ม mana หนึ่งครับผม แค่นี้เอง ต่อไปเป็น skill ดูด mana ที่ผมบอกไปนะครับ นี่ปุ๊บ เขาจะดูด mana เป้าหมายมาแล้วเพิ่ม mana ให้ตัวเอง แล้วเพิ่ม speed นะครับ มีโอกาสติด debuff แต่ถ้าไม่ติดจะดีมากสำหรับ debuff ตัวนี้นะ มันจะมอบ debuff ให้คนที่โดนดูดด้วย แต่เมื่อกี้ไม่ติด อ่ะเดี๋ยวผมดูดให้ติดแล้วกัน อ่ะ ไม่ติดอีกแล้ว ดวงดีซะอีก เอาล่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ท่าไม้ตายกันก่อนเลย ท่าไม้ตายครับ เขาจะยิงกระสุนใส่ศัตรูนะครับ โอ้โห อลังการมากดูยิง บึ้ม อ่ะ ยิงไปปุ๊บ ปิดกั้น debuff ครับ นี่ไง buff มาแล้ว ปิดกั้น debuff ให้ตัวเอง แล้วก็มอบตีชนะธาตุให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ และศัตรูก็จะติดเห็นไหมห้ามฮิวเลือด อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยบนหัวนะฮะ ห้ามฮิวเลือด เอ้ย ห้ามเด้งเลือด แล้วก็ฮิวเลือดเบาลงนะครับผม สำหรับแลนกิตก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ ยูโน่แดงของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับ มาถึงตัวถัดไปแล้วนั่นก็คือ ยูโน่แดงสาย debuffer ของเรานั่นเอง ตัวนี้เป็น debuffer ที่ออกแนวแท้งๆป่วนๆนะครับ อาจจะไม่มี skill เกราะแตกหรือใดๆอย่างสิ้นนะครับ ตัวนี้เกิดมาเพื่อ พี วี พี เน้นๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่า skill ของยูโน่แดงทำอะไรได้นะครับ อ่ะ ผมจะเกริ่นไปนิดนึง ตัวนี้เอาไปเล่นกับแอสตาแดงเก่งมากๆนะครับผม อ่ะ เมื่อสองดาวทำอะไรได้ ตัวนี้เมื่อสองดาวถ้าใบ้ศัตรูแล้วคุณตีคุณจะได้ buff เพิ่ม mana ให้กับตัวเองสองหน่วยนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ มีดาวก็ได้ไม่มีก็ได้ครับสำหรับยูโน่นะ เอาล่ะ ถัดไป หากพันธมิตรทั้งทีมเป็นสายสีแดง จะมอบผล buff เพิ่มความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมเมื่อเริ่ม turn แค่เริ่มต้นนะครับผม คือเริ่มเกมมาก็เหมือน buff ของอ่าเจ้าชาลอตฟ้านะครับ ที่ถ้าคุณเล่นทีมฟ้าหมด คุณจะใบ้ศัตรูได้ ยูโน่แดงเช่นกันครับ ถ้าคุณเล่น สี่ตัวสีแดง ทีมคุณจะได้เร่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณจะมีโอกาสได้เปิดก่อนแน่นอน ถ้า speed คุณเยอะกว่าเขานะครับ เอาละตีธรรมดา ถ้าศัตรูติดใบอยู่มีโอกาสเพิ่มความคล่องตัวให้กับตนเองนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพเต็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปครับเป็นธนูขาวลมกระโชก skill นี้ยิงออกไปจะใบ้ศัตรูนะครับ ใบ้ศัตรู ใบ้ก็คือใบ้แค่ skill สองเท่านั้น จะไม่ใบ้ skill พิเศษนะฮะ ซึ่ง skill นี้ก็ไม่ได้ โอ พี สักเท่าไหร่นะครับ มันจะ โอ พี ตอนมีการ์ดนั่นเอง เดี๋ยวการ์ดทำอะไรได้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปหอกสีขาวครับ หอกสีขาวทำอะไรได้ เหมือนยามีฟ้าเลยก็คือปาตีเดี่ยวออกไปทำให้ใบ้ skill พิเศษ แล้วก็ skill สองของศัตรูหนึ่งตัวนะฮะ แถมยั่วยุศัตรูด้วยนะครับ ทำให้ศัตรูคนนั้นมาตีเราอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ให้ผลลดความคล่องตัวกับศัตรูตัวนั้นด้วยนะฮะ ส่วน skill ประสานก็คือใบอย่างสมบูรณ์หนึ่ง turn นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า การ์ดประจำตัวของยูโน่แดงทำอะไรได้นะครับ เอาล่ะครับ การ์ดประจำตัวของยูโน่แดงนั้น ก็คือ เมื่อคุณใช้การ์ดกับตัวเขาเองนะ คุณใช้ skill สองไปใบ้ไม่พอ คุณจะลด mana ของศัตรูด้วยหนึ่งหน่วย ทำให้เขาไม่สามารถใช้ skill ultimate ได้นะฮะ ถ้าคุณได้เปิดก่อนนะ อ่ะ ทุกคนจะเริ่มมามีแปด ถ้ายูโน่คุณได้เปิดก่อน ยูโน่จะลด mana ศัตรูหนึ่ง ทำให้ mana ศัตรูเหลือแค่เจ็ด คือเข้า turn เขาปุ๊บ เขาจะใช้ skill ทำให้ตายไม่ได้ จะใช้ได้แค่ประสานเท่านั้นนะครับ เอาล่ะ ถัดไป skill ที่เอาไปใส่กับตัวอื่นได้ เมื่อคุณโจมตีตัวที่ติดใบ้หรือใบ้อย่างสมบูรณ์ มีโอกาสที่คุณจะได้ mana คืนนะครับผม ซึ่งการ์ดตัวนี้ผมแนะนำควรเป็นสี่ดาว ถ้าจะเอาไปใส่กับยูโน่นะ มันจะเก่งมากๆ แต่ถ้าถามว่าไม่สี่ดาวก็ได้ไหมได้ครับ เอาแค่ศูนย์ดาวไปเลย แล้วคุณก็เล่นแค่ข้างบนครับ เอาแค่ buff ลด เอส พี เท่านั้นก็เก่งแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณทำสี่ดาวได้ คุณใบ้ศัตรูแล้วคุณตีไป คุณได้ mana สามหน่วย ซึ่งคุณจะปาหอกได้เรื่อยๆเลยสำหรับยูโน่นะ ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับผม เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของยูโน่แดงสาย debuffer ตัวนี้กันว่าทำอะไรได้ skill แรกครับ ยิงคลื่นลมออกไป ไม่มีอะไรครับ ถ้าศัตรูไม่มีใบ หรือใบอย่างสมบูรณ์ก็จะไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ ท่าสองที่ผมบอกไปใบศัตรู แต่ใบแค่ skill สองนะ ปึ๊บ อ่ะ ติดหนึ่งตัวละ ถ้าคุณตีท่าหนึ่งไปปึ๊บ มันจะมีโอกาสเพิ่มความคล่องตัวให้คุณเห็นไหม มันจะเพิ่มความคล่องตัวได้ครับ แต่ skill สองการจะให้ติดใบมันยากนะครับ ถ้าอัพแค่ขั้นหนึ่งควรอัพเต็มนะ อ่ะ เห็นไหมติดใบละ เอาล่ะ skill ท่าไม้ตาย ก็คือปาไปแล้วติดใบอย่างสมบูรณ์นะฮะ โอ้โห อลังการมากขี่นก มาแล้วครับ หอกสีขาวของแฟรี่ บับก็ให้ อ่ะ ติดใบอย่างสมบูรณ์ยั่วยุลดความคล่องตัวนะครับ เห็นไหม เป็นอย่างนี้พอใบอย่างสมบูรณ์ปุ๊บ ถ้าคุณตีธรรมดาแล้วติดความคล่องตัว turn คุณจะวนมาไวมาก และถ้าคุณมีการ์ดประจำตัวคุณจะปาหอกได้เรื่อยๆเลยนะฮะ สำหรับยูโน่ตัวนี้ แล้วยิ่งถ้าไปเล่นกับทีมสีแดง สี่ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ โอ พี มากๆนะครับ แต่ โอ พี นานไหม อันนั้นต้องดูที่ว่าทางเกมจะเอาตัวแก้ทางมาไวแค่ไหนนะฮะ เอาล่ะ จบไปที่เรียบร้อยสำหรับการดู preview skill ของยูโน่แดงนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าว่า ควรสุ่มตัวไหน ควรมีตัวไหนอยู่ในทีมนะครับ ณ ตอนนี้ เอาล่ะครับ มาดูตอนสุดท้ายกันดีกว่าว่า ผมว่าพวกตัวนี้ควรสุ่มหรือควรข้ามนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ายูโน่แดงนั้น เป็นตัวที่เก่งและสามารถเล่นกับแอตตาได้ ผมว่าควรสุ่มมีติด ไอ ดี ไว้ และมีการ์ดประจำตัวจะดีมากนะครับ หรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรครับ ยูโน่แดงผมว่าควรมีติด ไอ ดี ไว้ สักหนึ่งตัวควรสุ่มนะฮะ ไม่ควรข้ามนะ หรือจะข้ามก็ได้แล้วไปลุ้นให้มันหลุด rate ออกเป็นตู้ธรรมดา เพราะสองตัวละครนี้จะเข้าไปอยู่ในตู้ธรรมดานั่นเอง สามารถสุ่มหาได้ตลอดเวลานะครับ เหมือนกับลิทไลอาร์นั่นเองนะครับ แต่ถามว่าควรมีไหมควรมีไว้ตัวหนึ่งครับสำหรับยูโน่แดงนะฮะ เอาไว้เล่นกับแอตตาได้ในช่วงแรกนะครับ เอาล่ะ ต่อไปแลนกิส สำหรับแลนกิสผมมองว่าข้ามดีกว่าครับ ไม่จำเป็นที่ต้องสุ่มเลย เพราะว่าแลนกิสเก่งจริงครับ เก่งมากๆด้วย แต่ข้อเสียก็คือ ตัวที่เล่นคู่กับแลนกิสยังไม่มาเร็วๆนี้ นั่นก็คือ เจ้าฟ้าหน้าเขียวนะครับ ฟ้าหน้าเขียว ถ้าคุณเล่นทีมสีเขียวคุณจะเก่งมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือปัญหาทำไมแลนกิสมาตอนนี้ยังไม่ โอ พี มาก อาจจะเล่นได้แต่ก็ยังไม่เก่งที่สุดอยู่ดีนะฮะสำหรับแลนกิส ผมมองว่าข้ามดีกว่า สุ่มแค่ยูโน่ก็พอแล้ว เอาล่ะฮะ ในคลิปวิดีโอ part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วย แล้วถ้าเห็นต่างหรืออยากคอมเมนต์บอกอะไรผม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะ ถือเป็นการสนับสนุนผมในตัวด้วยสำหรับแค่มาคอมเมนต์แค่นั้นเอง เอาล่ะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ส่วนนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ
溢れた涙が、ああ、風に吹。